ทุกคนนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่สําคัญนะครับในการสนับสนุนนะครับช่วยลบนะครับสงครามนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จําเป็นนะครับผมนะช่องนี้ผมเคยทําลงไปแล้วเนาะก็ที่สัมภาษณ์ทหารรัสเซียต่างๆคอยสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆรถมอเตอร์ไซค์นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการใช้ในการสู้รบแนวหน้าต่างนะช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังพลสำคัญนะของทหารรัสเซียนะครับผมนะ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู3คลิปเลยนะครับผมนะเขาก็ได้ไปมอบของนะฮะสิ่งของต่างๆที่จําเป็นนะครับในการสู้รบนะฮะต่างๆนะเขาก็สัมภาษณ์ทหารรัสเซียด้วยบางส่วนนะะก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม Мы отряд Первой славянской, первой гвардейской славянской бригады. Собственно говоря, парня, значит, передаем. Э, начну я вот то, что передали мне, э, как, как называется, аптечка. Ну, аптечка, короче говоря. Первый эшелон. Аптечка, это значит, автоколонна номер 5, радужный ХМАУ. Ну, это, в общем, ну, хмау, я не знаю, как объяснить. Ну, раз, ну, в общем, я там живу, если... Ну, мне у вас не понравилось. Да, в общем, это здесь. Дальше здесь, значит, были еще вот нашим защитникам от первого класса школы номер три. Тоже город Радужный, Хмау. Да, что тут нам детишки передали? Ну, вернее, вам. Ох, ёпка, я сюда. Тут картинка, смотрите, память. Долго. Долго шло оно, да, значит. Было, было. Лучше позже. Да лучше позже, чем никогда. На досуге будем. Рассмотрите все. Рассмотрим. рассмотрим. 5, да, посмотрите. Да, все. Так детишкам будет приятно, потому что они видео это будут смотреть. Нам самим приятно. Блин, да это, это, это что, дети какие-то, как как не смотрите, как красиво я бы, ну и вот этот вот Георгий Харенко, нормально такой, да? видно, отчаянный бродяга такой, <coughs> ладошки. Это спасибо первому классу, школа Да, это поздравления. Это, кстати, вот вы учитесь сейчас, да, в первом классе? ในตอนแรกชั้นเรียนพวกผู้ชายก็ต้องต่อสู้กันด้วยอาวุธเพื่อสิ่งนั้นพวกเขานะครับเหนื่อยสำหรับคุณนะเขาก็จะพูดไปได้เลยนเป็นเกียร์ย่างยิ่งนะครับเขาก็มอบสิ่งของให้นักต่างๆสิ่งของที่จำเป็นนะ

รมอเตร์ไค์วิบากนะบไบเกอร์ไบค์เกอร์รเขาก็มอบหลายอย่างนะคนนี้เาก็เรียกได้ว่าสนับสนุนนะทหารรัสเซียเต็มที่บียสัน มองดูใบหน้านักบุญทั้งหลายฉันจะบอกได้อย่างไรว่านี่คือความสดใสอะไรห้าตาเป็นแบบนี้เมื่อดูจากพื้นหลังเรราา่่้ไม

ให้ทหารของเราด้วยคำอธิษฐานของคุณตอนนี้มาถึงแล้วนับกันัาเลยพวกเราฮีโร่ทั้งหลายนะเวลาที่สมาภขมงคุณใช่นะรุมคแล่วมใจเป็นสู้ชัยชนะที่พี่น้องชาวตำบลพี่น้องศรัทธาร่วมใจนะครับมามอบของนะแล้วก็ให้กำลังใจทหารรัสเซียในการสู้รบ город Ижевск. Огромная благодарность. Низко кланиваемся. Все хорошо. Благодарим вас. Теперь мы будем заряжать еще раз, два раза больше раз. Два раза будут заряжать, а если будут больше заряжать трассы, значит больше будет. Подслушивай тут. Все это за вот он Все красиво. Все, мы это парни. Спасибо большое. Колхозник. Хочу передать большой привет Ямало-Ненецки, автономный округ. О, ты... Победа будет за нами, враг будет разбит. Мы обязательно победим и вернемся. Привет, дончане. А, местный. Город Геннадьева. Слушай, хороший город, а я на конец бросил нас, бежал, да, вот уже. Я ничего не могу сказать. Дети за отцом. Да, да? mm -hmm. В общем, все, дорогие колхозники, вы видите, все хорошо, парни рады, счастлив. Кабанчик получился прекрасный, не стыдно, все хорошо, и связь. К колеса связь. Кото он, Фотан, ну это ครับามาดูอีกคลิปหนึ่งครับเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะสองสองวันที่แล้ว,วอันนี้ก็มามอบสิ่งของให้อีกนะครับอ<า>ีก<า>ที่หนึ่งนะไม่ได้ยินเสียงเลย อา่ต่ตับเราที่สีนะใครจะขับเนี่อเตอร์ไซ์ต้องระวังมากอย่างมันระวังแล้วก็วิทยุดิจิตอลนะครับผมที่เอามาใช้ในการสื่อสารในการสู้รบในแนวหน้า Icana, มอบเยอะเลยอะมอบสิ่งของให้เยอะเพียบเลยนสนับสนุนนะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหม่ที่สวยงามนะผมนะอันนี้ก็มอบห้อีกนะ คลิปนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงของพูดนโคลเนสสำหรับอิสุยันเตก,ก็ก็เหมือนเดิมนะเขาจะมอบรูปของเทพเจ้านะครับให้เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจนะครับ ชาวคิดเตียนเท่านั้นนะมุสลิมโบโลนะครับคำอธิษฐานของเราทัสเสียธรรมเทศกำลังประสบกับจุดจบยูทูบมันแปลผิดไปหมดเนี่ยขอบคุณพระเจ้าของคุณอย่างจริงใจนะ Победа ับขอบคุับขอบุกคนับ о อบับขอบคุณครับุณครับขอบุ а ครับขอบคับขอบคุณครับขอบคับขอบคุณครับขอบครับขอบคุกครับขอบรับขอคุครับครับอััอขอบัรบครับ อุปกรณ์ต่างๆที่สําคัญสําคัญนะครับก็มีชาวบ้านคอยสนับสนุนนะกลุ่มกเกษตรต่างๆนะในการช่วยเหลือสนับสนุนนาหานะก็เป็นกําลังใจที่ดีนะบรับอ่ะี๋ยวขับรถกลับไปได้เลยนะได้ของกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เขาก็มอบของเยอะนะเออดูไป2คลิป3คลิปอันนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะที่จะมอบ любимый ваш Погрузка, погрузка для парней. Все. Самое слово, как я и говорил, от Каю мы. От Каю мы отказались. Берем БРЗ. Потому что БРЗ мы уже покатали на нем не один раз. Он оказался намного и мощнее и поудобнее.

Вот так. Вот в ту дырочку нам надо их сейчас все загнать. А это мой вольтом, по-моему, да? Один туда, один туда.